วันนี้เราจะมาทำยำมะม่วงน้ำปลาร้ากันนะคะ ขั้นตอนแรกเราสับมะม่วงเลยนะคะ ยำมะม่วงครั้งนี้เราใช้สามลูกนะคะ เพราะมีคนกินด้วย สับจนหมดสามลูกค่ะ เนื้อมะม่วงที่ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ และก็ผงชูรสค่ะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อย คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ใส่มะม่วงลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมแขกค่ะ และก็ปลากรอบกับถั่วนะคะ คลุกเคล้าอีกรอบนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ ยำมะม่วงน้ำปลาร้าของเรานะคะ ยำแบบง่ายๆ เครื่องปรุงไม่เยอะนะคะ ยำมะม่วงของเราน่าทานไหมคะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ